I don't think that's water on that red stuff there, my dude.
เฟว่าทำอะไร
Let's check.
ว่าเล่นน้ำลายเหรอ <gasps> อ้าแบบไม่เห็นเด็กเล่นน้ำลายสกปรก
Guys, it's Nyda and Feva Playtime! And today we're going to this nice hike.
And we're already here, and they're at the playground. Look, over there,
There's a nice playground.
And there's a little basketball piece.
So come on, follow us and we'll show you.
ไป ทุกครั้งนะคะ เวลา daddy ว่างต้องพาเข้าป่า ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะคะ โอเค ไปค่ะ
Some stuff here to do. So, come in. Guys, this is a cool. You've never been here before, but it's somewhere where it has a wood and a walk.
เอาเหรอคะ ไป
Yesterday, walk in the woods.
And a whole bunch.
เห็ด
They're huge.
เห็ดใหญ่มาก เห็ดใหญ่มาก นี่เห็ดอะไร เป็นสีขาวๆ โอเค ไป แค่นั้นแหละ นี่จะดูเห็ด อ๋อ นี่ด้วย นี่ใกล้
Our dad is in the video. So,
Show Daddy.
ๆนี่นี่มุดเข้าไปในนี้ ได้ได้ go in that hole ไป
You can go.
แซนไป อ่ะเดินดีๆเดินดีๆอาจารย์เฟวาดนี่นะคะเป็นสะพาน สะพานให้เดิน เราก็จะเดินข้ามสะพานกันไป นะจ๊ะ
It's going very far.
อ่าฮะ ไปสะพานไกลมากไป จริง โอเค ไป ตอนนี้เฟว่านำนะคะ อือหือโอ้อุ้ยมีคนเขียนที่ต้นไม้ใช่ไหมคะ เห็นไหมเขาเขียน
For that.
อันนี้ดีหรือไม่ดีพี่ด้า
No, this is where you use knife, but you can't take it out.
It doesn't really matter.
ทำไมอะคะ
Oh, they're just drawing.
ใช่แต่ว่าต้นไม้เจ็บไงลูก เห็นไหมต้นไม้ไม่สวยเลยเห็นไหมนะคะ ไม่ทำนะคะ โอเคไหมคะ เห็ดอีกแล้วนะคะ เห็ด
Mom, there's a huge one over there.
แต่เราไม่เก็บ อ๋อเดินไปดูสิเดินไปดูสินะนี่มัมมี่กับเฟในด้าดูเห็ดนี่เห็นไหมคะ
See? And then that one.
นี่เห็นไหมคะ นี่เห็ดนะเนี่ยลูกเห็ด แต่เราไม่เก็บนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เห็ดพิษหรือไม่พิษ เห็นไหมเนี่ย โอ้ดอกใหญ่มาก อ๋อ ถ้าเป็นสีดำอย่างนี้คือมันเป็นเห็ดพิษแน่ๆน้องด้า ถ้าเป็นสีดำนี้เห็นไหมเห็นไหมเยอะมาก
Be caution about mushrooms, kid.
เยอะมากนะคะ เห็ดอีกแล้ว
Over there.
นี่ก็เห็ด นั่นก็เห็ด เห็ดทั้งนั้นเห็ดอีกแล้วนะคะเฟว่า
Look at the red one over there.
กำลังเจาะ
You want some good one?
เห็ดอะไรเนี่ย
That's not a good one. The good one's right over there, Mommy.
อยู่ไหนอยู่ไหน
Nine, nine, nine.
โอ้เฟว่ามันดูเห็ดสีแดง เฟว่า เฟว่า เห็ดอะไรเนี่ย
What about this red one over here?
ว่ามาดูเห็ดสีแดง
What about this yellow one that got knocked over by somebody?
เห็น ไหมคะเห็ดสีแดง เห็ดอะไรเนี่ยสีแดงนู่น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 เห็นไหมนู่นนี่นี่นี่เฟว่าเดินมาลงตรงนี้ นี่ก็เห็ดหนูเห็นไหมเนี่ยเห็ดสีแดงเห็นไหมลูกเนี่ย เห็ดสีชมพู
Or
อ้าว
these little ones over here.
อ๋อเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา อันนี้ก็เห็ดนะคะ
Baby reds, baby oranges.
เห็ดเต็มเลยนะคะป่านี้เดี๋ยวดีบอกว่ามีอีกอ่ะ
Take it from
นี่คือไม่ต้องไปไหนกันแล้วนะคะ หาแค่เห็ด โอ้ ดูสิ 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 โอ้ ดอกเล็กๆ น่ารัก โอ้
And then we got more over here.
And this is a type
ไม่จับน้องว่าหนูไม่จับ ไม่จับ
flower.
ไม่จับ หนูเอาไม้จับได้
This is a type of mushroom that's in the
หนู ไม่จับ
Wanna know?
backyard.
เดเนียลเรียกเขาเต็มยศ
How about this one right here? Looks like a flower.
โอ้เฟวานเลิก
Because that is a flower.
อ๋อสวย
Mommy, look.
ป่าเห็ด เราจะตั้งชื่อป่านี้ว่า
And
ป่าเห็ด
don't
ด้าดู
go.
1
Just for her the tree and all down.
2 3 4 5 6 7 8
Maya,
9อุ้ยดอกใหญ่มาก 10
don't do that.
11 12 13ด้าดอกใหญ่มาก
Naya, don't do that.
ทำไมอะคะ
Let them grow, Naya. Let them grow.
อ๋อ น้องบอกว่าอย่าตีนะคะ ให้ มันโต
Naya, let them grow.
โอเค ไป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 
Let them grow.
This one fell that way. That tree fell down that way. This tree fell this way.
<gasps>
This used to be all three of them together right here on this
ตรงนี้
But that one,
big stump.
อ๋อ ตรงนี้นะ คะ
Fell that way, and that one fell that way, and that one fell that way.
That's right.
อ่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวนะ จุดชมวิวนะคะ เราก็จะชมวิว ตรงนู้นที่เป็นเหมือนกับเป็นน้ำนะคะ แต่ว่าสีแดงๆเป็นเหมือนกับพว
Nummy, nummy, nummy.
กตะไคร่น้ำแล้วก็มีพวกผักเหมือนผักตบขึ้นนะคะ แล้วก็ป้ายนี้เขาจะเขียนว่า อันนี้จุดชมวิวนี้สร้างโดยกลุ่มลูกเสือนะคะ มีชื่อคนเขียนมีชื่อ
How you didn't take off your pants?
วันเดือนปีสร้างปี 2000 ก็ 20 ปีแล้ว
The boys can do it better.
นะคะ
Because you
And then you're.
didn't know what
You didn't
you
No, I didn't.
did
No. Perfectly dry.
for
How did you do it?
เฟว่ากำลังอ่านหนังสือ
10, 11,
Isn't that jiggly iggly thing you have on your?
12, 13, 1,
Isn't that iggly jiggly thing you have?
what's 0, 0, 0
Yeah.
and 2? What that make?
2000
I was wondering why boys had that.
2000.
อือฮึโอ เค
Like if you stand up.
เฟว่าเก่งจังเลยตบมือ เย้
Goodbye for your
Isn't that iggly jiggly thing you have on your arm? You have
feelings.
That iggly jiggly thing you have
Amy,
Right, this is
on your
can you answer this question for Nyda?
feelings.
Me?
อีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นสะพาน
Just hold on this thing. Hold on this thing.
Bye.
เฟว่าเดินดีๆไป
I need to stop.
โอ้ เป็นสะพานนะคะ เฟว่านำหน้าตลอด พี่ด้าเดินเร็วๆลูก หนูไปกับน้องเอาอ่ะงั้นมันไม่ไปก่อนนะด้านะ ด้าเดินเร็วๆโอ้เป็นสะพาน เดินตัดน้ำนะคะ มีเห็นไหมคะ มีน้ำแล้วก็มีตะไคร่น้ำเขียวๆ ก็มีผักอะไรไม่รู้ขึ้นเต็มเลย เนี่ย fish ไหม
Oh, no, no. Yes, probably a lot.
นะปลาเยอะ
Please,
เห็นแล้วอยากตกปลา
or thing that frog jump on.
อ๋
Lily pads, that's right.
อ ใบบัวไงลูก ใบบัว น้องเฟว่าบอกว่านี่ไงที่กบกระโดด
No lily pads. I mean lily pad.
ภาษาไทยเรียกว่าใบบัว
That's right, Ava.
เฟว่าพูดใบบัว
Bye boy.
พี่เฟว่าพูดใบบัว
Bye boy.
เก่งมากพี่ด้ามัมมี่บอกว่าใบบัวเฟว่า no it's lily pad ปัญหาของเด็กลูกครึ่ง
Like a lily pad.
จริงเหรอคะ โอเคอ่ะเดิน
I'm telling you the truth, it's a lily pad.
But over
เดินเดิน
go back into the woods.
ฮะ
Gonna go back into the woods.
จริงเหรอ อ๋อสะพานสั้นๆใช่ไหมคะ โอเค
What are we doing on the
ร้อนค่ะ
Yeah, fly.
เฟบ้าตามเฟบ้าไป <gasps> เฟบ้า เฟบ้านี่อะไร นี่อะไร เฟบ้าเห็นแล้ว เห็นแล้ว อ๋อ นี่ไง มีแม่น้ำด้วย
Candy!
อือฮึ คิดว่าจะเปียกไหมคะวันนี้ เพื่อนๆมาทายกันว่าจะเปียกไหมคะ ให้กี่นาที
Mommy, I just walked to that slippery bridge.
เฟว่ะ
That I see that bridge.
Mommy, I'm gonna make a sandcastle.
That's where
ไม่เห็นแล้วไอ้ตรงนี้
I was walking on.
เปียกเกินหลุมมันทำไม่ได้ มันเปียก
You can't.
เดี๋ยวกระโปรงสกปรกคนนู้นไปแล้ว น้ำเย็นไหมเฟวะ
I want to swim in here.
อ๋อ ไม่ได้หรอกวันนี้ไม่ได้
One, we don't have swimsuits.
อือ หือ
Two, this isn't a swimming.
Three, you can't have a party.
ไปล้างมือค่ะ ตูดเปียกไปแล้วหนึ่งคน เป็นแม่น้ำนะคะ ไม่ใช่ทะเล แม่น้ำ ลูกสาวค่ะ คนนี้ลูกสาว นะคะ นี่ลูกสาวสองคน ใครว่าเฟว่าเป็นลูกชายหมัมมี่โกรธตายเลยนะคะ เฟว่าเป็นลูกสาว พ่อพี่ด้า